สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวารเจ็ดวันถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวารเจ็ดวันถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นและท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมาวานที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรพระสงฆ์สามสิบรูปสวดพระพุทธมนต์จบถวายอดิเรกถวายพระพรลา จากนั้นทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่โต๊ะข้างธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศสำหรับพระบรมศพทรงธรรมทรงศีล สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่อง อัคคทานกถา จบทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบักมุกที่หน้าพระแท่นมุกพระสงฆ์สี่รูปสวดพระธรรมคาถาจบทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศทรงทอดพระไตรถวายพระสงฆ์ที่ถวายพระธรรมเทศนาและพระสงฆ์ที่สวดธรรมคาถา พระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปหน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปหน้าพระโกศพระบรมศพทรงกราบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมด้านตะวันออกและด้านตะวันตกณมุกเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททรงคมโดยวันนี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหารและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารสวดพระพิธีธรรมครบสี่รอบ จบทรงทอดพระไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก สัตมวานคือการทำบุญอุทิศแก่ผู้ล่วงลับเรียกตามวาระสำคัญของการบำเพ็ญพระราชกุศลครบเจ็ดวันของการเสด็จสวรรคตซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังจัดการพระบรมศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณี ประดิษฐานพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีมติให้คณะสงฆ์ทุกวัดและวัดไทยในต่างประเทศประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพุทธมนต์หรือสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลตามเวลาที่เหมาะสมของแต่ละวัดและชุมชนประจำทุกวันเป็นเวลา สามสิบ วันเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทานอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลเมื่อเสด็จสวรรคตครบสัตมวาน เจ็ด วันคือวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมถวายพระราชกุศลเป็นกรณีพิเศษ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา หกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนและท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมรับพระราชทานฉันเช้าซึ่งเป็นพระสงฆ์จากวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารในทำนองสรพัญญะ และวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารในทำนองเลื่อน สำหรับพระพิธีธรรมนั้นพระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งจากวัดที่เป็นพระอารามหลวงด้วยเป็นผู้รอบรู้ขนบธรรมเนียมงานหลวงการประกอบพิธีต่างๆแต่ไม่ได้พระราชทานตำแหน่งพระพิธีธรรมแก่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งเพื่อความสะดวกในการคัดเลือกพระสงฆ์ที่มีความชำนาญในการพิธี โดยเจ้าอาวาสในแต่ละพระอารามจะเป็นผู้แต่งตั้งพระสงฆ์เป็นพระพิธีธรรมพระอารามละสี่รูปซึ่งพระพิธีธรรมมีพัดประจำตำแหน่งที่เรียกว่าพัดพระพิธีธรรมใช้ตั้งตรงหน้าเวลาสวดมีจำนวนสี่ด้ามเรียงตามลำดับศักดิ์คือสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินและสีเขียว สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนรีรัตนราชกัญญาเสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนรีรัตนราชกัญญาเสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังซึ่งเป็นพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพจากวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารและวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมประจำทั้งกลางวันกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้าวันละแปดรูปเพลวันละแปดรูปและประโคมย่ำยามกำหนดหนึ่งร้อยวันในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สี่ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์และมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐม ซึ่งมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกรวมจำนวน สามพันสองร้อยสามสิบห้า คน สภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้ถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปกรรมสภามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพละศึกษา สภามหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาทัศนศิลป์และมีเดียอาร์ตและสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปะการออกแบบด้วยมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับโรงเรียนเครือข่ายขนาดเล็กเพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษาในพื้นที่ห่างไกลดำเนินโครงการพัฒนาทักษะชีวิตหรือ Soft Skill โดยใช้กระบวนการวิศวกรสังคมซึ่งช่วยเสริมสร้างความพร้อมในการก้าวสู่ตลาดแรงงาน มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีมีการพัฒนาหลักสูตรใหม่ที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและการพัฒนานักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมในด้านการพัฒนาท้องถิ่นมีการบูรณาการศาสตร์และดำเนินการผ่านกระบวนการวิจัยการพัฒนานวัตกรรมที่มุ่งเสริมสร้างอนุรักษ์สืบสานซอฟต์พาวเวอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นมุ่งเน้นการเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำรับใช้สังคมของภาคตะวันออกโดยการผลิตและพัฒนาบัณฑิตให้มีสมรรถนะสูงควบคู่กับคุณลักษณะจิตอาสาใฝ่รู้สู้งาน ที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานในภูมิภาคขับเคลื่อนงานวิจัยจากฐานทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีน้อมนำพระบรมราโชบายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนมาอย่างต่อเนื่องเป็นคลังปัญญาท้องถิ่นด้านการวิจัยและนวัตกรรมด้านอาหารการท่องเที่ยวและวิทยาศาสตร์สุขภาพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกฤษณะนันท์กำไรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจตรีภานุวัฒน์ทองโอที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาส สี่สิบเอ็ด บ้านดุซงยออำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเหตุเกิดบริเวณประตูหน้าฐานปฏิบัติการหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาส สี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่สิบตำรวจตรีภานุวัฒน์รวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ ประชาชนจากทั่วทุกหมู่เหล่าเดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สำนักพระราชวังได้จัดสถานที่พระบรมมหาราชวังให้ประชาชนได้ถวายสักการะพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์และได้จัดสมุดหลวงลงนามไว้ให้ประชาชนได้ลงนามสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ มีคณะทูตานุทูตและผู้แทนองค์กรต่างๆร่วมลงนามแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอาทิจุฬาราชมนตรีและคณะเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเช็กประจำประเทศไทยอุปทูตประจำสาธารณรัฐคอสวประจำประเทศไทยกงสุลกิตติมศักดิ์ราชรัฐโมนาโกประจำประเทศไทยกงสุลกิตติมศักดิ์แห่งสาธารณรัฐเอสโตเนีย ที่ศาลาสหไทยสมาคมมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผู้แทนหน่วยงานต่างๆประชาชนจากทั่วทุกหมู่เหล่าไปถวายสักการะพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและลงนามถวายความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์อาทิสมาคมส่งเสริมบุคลิกสตรี สภาสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่หนึ่งสมาคมภริยาทหารเรือสถาบันพระปกเกล้าบริษัทอสมทจำกัดมหาชนและบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกหมู่เหล่าให้มีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาไปจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ สิบห้า วันจะเปิดให้ประชาชนได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกา จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณวรรณิสาผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ